ไปเลยมึงไม่ต้องมายุ่งเรื่องของเด็กๆไปไปไปโอ๊ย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 ฝากเจน้ำด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเฮ้ยทีนี้ก็เหลือแค่มึงคนเดียวและอีแนนเดี๋ยวแป๊บนึงอิฟก่อนได้ไหมอิฟก่อนขอเวลานอกมึงไม่ต้องมาพูดมากมึงอะเจอกูแน่โอ้ทำไมเกรดนักเรียนถึงได้ตกขนาดนี้เนี่ย ครูขาครูขาหลังโรงเรียนมีคนตบกันค่ะฮะอะไรนะตบกันอีกแล้วเหรอ แก๊งยายแพรวใช่ไหมได้เดี๋ยวครูไปจัดการไม่ต้องเดี๋ยวฉันไปเอง หาอะไรนะ <gasps> อีแพรวไปเร็วไปเร็วอะไรกูจะได้ตบกับมันแล้วเชียวเนี่ยผ่านมาหลาย EP กูยังไม่ตบมันเลยเนี่ยไปเถอะมึงแม่มึงกำลังมา กลัวที่ไหนกูก็แค่โดนด่าปะไม่ใช่แม่ที่คลอดมึงแม่ห้องปกครองมึงอะมาแม่มึงพูดเหมือนมึงไม่เคยเจอห้องปกครองเหมือนมึงไม่ได้เดินเข้าไปพร้อมกูอะพี่กุลกำลังมาอะไรนะอีแก่หัวหน้าห้องปกครองกำลังมาเหรอ เออเฮียใครไปฟ้องครูวะทำอะไรกันอยู่ล่ะคะสาวๆบ้านช่องไม่กลับเลิกเรียนแบบนี้มันตบกันอยู่หลังโรงเรียนเดี๋ยวแม่จะฟายหรือบ้านเลขที่กันให้หมดเลยนะคะ